ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้วกับคลิปคั่นโปรเจกต์ฤดูกาลที่ถึงคิวของฤดูร้อน แต่ว่าคือยังตัดไม่เสร็จไงก็เลยขอคั่นด้วยเรื่องที่มีเพื่อนๆขอกันเข้ามาก่อนหน้านี้เยอะเหมือนกัน นั่นก็คือการใช้โค้ด Command Console หรือพูดง่ายๆก็คือการใช้สูตรโกงเกมโดยไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยเป็นการเสกไอเทมหรือว่าแก้ไขข้อมูลบางอย่างในเกมตามใจต้องการของเราด้วยโค้ดในเกมเองเลย ความจริงแล้วเนี่ยเหมือนโรสจะเคยพูดเอาไว้คร่าวๆในคลิปรวมคำถามแล้วนะ แต่ว่ามันรวมเป็น 10 คำถามเลย ก็เลยตอบได้แค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นเอง คราวนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดแบบให้เข้าใจกันมากขึ้น แต่ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยว่าการนำโค้ดไปใช้เสกไอเทมหรือว่าทำอะไรที่ทำให้เล่นเกมสะดวกสบายขึ้นเนี่ย จะทำให้ความสนุกในการเล่นเกมเนี่ยลดลงมากๆเลยนะคะ ผลที่ตามมาแน่ๆเลยก็คือเบื่อเร็ว เพราะว่าอะไรเนี่ยมันได้มาง่ายไปหมด ก็เลยขอแนะนำให้ใช้เวลาแบบอยากจะทดลองระบบในเกม หรือว่าแก้ไขความผิดพลาดหนักๆจากเหตุสุดวิสัยอะไรแบบนี้จะดีกว่า มาว่าแล้วก็มาเริ่มจากวิธีการใช้งานโค้ดกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ปกติแล้วเนี่ยแท็บ Command Console เนี่ยจะถูกเปิดเอาไว้ให้ใช้งานได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม แต่ในกรณีที่มันถูกปิดเอาไว้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ตามนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เข้าไปใน Documents แล้วหาโฟลเดอร์ Clay กดเข้าไปก็จะเจอโฟลเดอร์ย่อย Do Not Starve สำหรับคนที่เล่นภาค Single Player แล้วก็โฟลเดอร์ย่อย Do Not Starve Together สำหรับคนที่เล่นภาค Don't Starve Together หรือถ้าใครมีทั้งสองภาคเลยก็จะมีทั้งสองโฟลเดอร์ย่อยแบบนี้เลยค่ะ โอเค งั้นขอแนะนำของเคสภาคเล่นคนเดียวก่อนแล้วกันนะคะ ให้เข้าไปในโฟลเดอร์ Do Not Starve แล้วเปิดไฟล์ Settings ขึ้นมาด้วย Notepad มองหาหัวข้อ Misc และหัวข้อย่อย Enable Console ถ้าหลังเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็น false แสดงว่าแท็บ Command Console เนี่ยถูกปิดการใช้งานอยู่ ให้ลบคำว่า false แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า true ซะ กด save แล้วก็ออกได้เลย หลังจากนั้นก็เข้าเกม กดเครื่องหมายตัวหนอนก็จะขึ้นแท็บ Command Console ขึ้นมาแบบนี้เลย หรือถ้าใครกดปุ่มตัวหนอนเราไม่ขึ้นก็แสดงว่าเคยไปเปลี่ยนปุ่มเอาไว้ก่อนหน้านี้ ให้เราเข้าไปที่ Controls ไปเช็คว่าตรงdebug console เนี่ยตั้งค่าเอาไว้ว่าเป็นปุ่มอะไร อย่างของโรสเนี่ยตั้งเอาไว้เป็นปุ่ม insert แล้วเราก็กดปุ่มนั้นเพื่อเรียกแท็บ Command Console ออกมา Copy ประโยค run script ตามที่โชว์ในหน้าจอนี้เนี่ยไปวางแล้วก็กด enter เพื่อเป็นการเปิดการใช้งานคำสั่งในเกมเป็นครั้งแรก หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะสามารถกรอกโค้ดคำสั่งต่างๆ ได้อย่างอิสระแล้วละค่ะ ถ้าอยากปิดหน้าต่างโค้ดเนี่ยให้กด Ctrl L ก็เรียบร้อย โอเค มาถึงของภาค Don't Starve Together กันบ้าง ให้เรากดเข้าโฟลเดอร์ Do Not Starve Together เปิดไฟล์ client ขึ้นมาด้วย Notepad มองหาหัวข้อ misc และหัวข้อย่อย console enable ถ้าหลังเครื่องหมายเท่ากับเป็นคำว่า false แสดงว่าแท็บ Command Console เนี่ยถูกปิดการใช้งานอยู่ ให้เราลบคำว่า false แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า true เหมือนกับของภาคเล่นคนเดียว กด save แล้วก็ออกได้เลย หลังจากนั้นก็กดเข้าเกม เปิดแท็บ Command Console ขึ้นมาด้วยปุ่มที่ตั้งค่าไว้ แล้วเราก็กรอกโค้ดต่างๆ ใช้งานได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องกรอกโค้ด run script ก่อนเหมือนภาคธรรมดา พอเปิดแท็บกันเป็นแล้วก็มาเข้าเรื่องโค้ดกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกก่อนว่าโค้ดคำสั่งในเกมนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆ ก็เลยขออธิบายคร่าวๆ โดยเน้นไปที่โค้ดยอดนิยมควรรู้ โดยยกตัวอย่างเฉพาะของภาค Don't Starve Together แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากๆจริงๆสำหรับแฟนเกมภาคเล่นคนเดียวเนี่ยหลายโค้ดก็สามารถใช้ร่วมกับภาค Don't Starve Together ได้ ส่วนโค้ดอื่นๆที่ใช้ร่วมกันไม่ได้เนี่ยโรสจะทิ้งลิงก์โค้ดสำหรับภาคเล่นคนเดียวเอาไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆไป Copy เลือกใช้กันเองแล้วกันนะคะ 1. โค้ดสำหรับ spawn ไอเทม วัตถุ แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ ประกอบด้วย c_spawn โค้ดแรกนี้เนี่ยเป็นโค้ดที่ไม่รู้ไม่ได้เลย ส่วนตัวแล้วเนี่ยใช้ตลอดเวลาอัดคลิปเพื่อให้ทำคลิปได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น เพราะว่าเป็นโค้ดสำหรับ spawn ไอเทม สิ่งก่อสร้างหรือว่าแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตต่างๆ ออกมาตรงจุดที่เมาส์ชี้ วิธีการใช้งานเนี่ยก็แค่ Copy โค้ดนี้ลงในแถบ Command Console แล้วแทนที่ Prefab ด้วยโค้ดของไอเทม สิ่งก่อสร้างหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เราต้องการ spawn มันออกมา แล้วก็แทนที่ตรง amount ด้วยจำนวนตัวเลขที่เราต้องการให้มัน spawn ออกมา แล้วไอ้โค้ดของสิ่งต่างๆในเกมเนี่ยมันจะหามาได้จากไหน เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยโค้ดที่ใช้ก็ไม่ตรงกับชื่อไอเทมใช่ไหม เราก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ don'tstarve.fandom.com ได้เลย สมมุติว่าเราอยาก spawn หินอุณหภูมิ แต่ว่าดันไม่รู้โค้ด ก็พิมพ์ thermal stone เข้าไปในแท็บค้นหาของเว็บไซต์ แล้วก็เลื่อนลงมาดูตรงช่องโค้ด มันเขียนเอาไว้ว่า heat rock ใช่ไหมก็ copy มาวางตรงแทนที่ช่อง prefab ได้เลย สมมุติว่าถ้าเราอยากจะ spawn ออกมา 5 ก้อน ก็แทนที่ amount ด้วยเลข 5 กด enter หินอุณหภูมิ 5 ก้อนเนี่ยก็จะ spawn ออกมาตรงตำแหน่งที่เมาส์ชี้อยู่ แล้วถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างล่ะสมมติว่าถ้าเราอยาก spawn Science Machine ออกมา ก็ไป search ในเว็บเหมือนเดิม ดูตรงช่องโค้ดเนี่ยเขียนว่า Research Lab ก็ Copy มาวางแทนที่ Prefab ส่วนตรง amount เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเลข 1 หรือว่าจะลบเครื่องหมายลูกน้ำ amount ไปเลยก็ได้ มันก็จะ spawn ออกมาแค่อันเดียว อ่ะ ไหนลองมา spawn สิ่งมีชีวิตกันบ้างดีกว่า ถ้าเราอยากจะ spawn หมูอ่ะก็ search ในเว็บไซต์ดู มันเขียนไว้ว่าใช้โค้ด pigman ใช่ไหม ก็ copy มาวางแทนคำว่า prefab แล้วก็เปลี่ยนจำนวนตามต้องการเลย หรือว่าถ้าเราจะเอาแค่ตัวเดียวอยู่แล้วก็ลบลูกน้ำ amount ออกไป มันก็จะ spawn ออกมาแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเป็นโค้ดในหมวดเดียวกัน แต่ว่าการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อย คือ c_give โค้ดนี้เนี่ยยังคงเป็นโค้ด spawn เหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่ใช้สำหรับ spawn วัตถุที่เก็บในช่องกระเป๋าได้เท่านั้น เพราะว่าเป็นคำสั่ง spawn ไอเทมในช่องกระเป๋าของตัวละครโดยตรง ไม่ได้ spawn ตรงตำแหน่งที่เมาส์ชี้เหมือนคำสั่งแรก เลยไม่สามารถใช้กับสิ่งก่อสร้างแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เก็บในกระเป๋าไม่ได้ ส่วนวิธีใช้งานเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือแทนที่ prefab ด้วยชื่อโค้ดไอเทม แล้วก็แทนที่ amount ด้วยจำนวนสิ่งที่ต้องการ spawn ออกมา 2. C_go adventuring เป็นโค้ดสำเร็จรูปที่ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย ใช้งานง่ายมากๆ เอาไว้สำหรับ spawn ไอเทม แล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานสำหรับเอาชีวิตรอดแนะนำสำหรับมือใหม่ออกมาทั้งเซตเลย 3. โค้ดสำหรับปรับเปลี่ยนค่า status ปัจจุบันของตัวละคร แต่ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนค่า max status นะ C_set health เป็นโค้ดสำหรับเปลี่ยน HP ของตัวละคร ถ้าอยากเปลี่ยน HP เป็นเท่าไหร่ก็แทนตรงเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวเลขหลักทศนิยม เช่น อยากให้ HP เท่ากับ 50%ก็เขียนไปว่า 0.50 อยากให้ HP เท่ากับ 90%ก็เขียนไปว่า 0.90 อะไรแบบนี้ แล้วก็ C_set sanity เป็นโค้ดสำหรับเปลี่ยนค่าสติของตัวละคร ถ้าอยากเปลี่ยนค่าสติเป็นเท่าไหร่ก็แทนตรงเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวเลขหลักทศนิยมเหมือนกัน C_set hunger เป็นโค้ดสำหรับเปลี่ยนค่าความหิวของตัวละคร ถ้าอยากเปลี่ยนค่าความหิวเป็นเท่าไหร่ก็แทนตรงเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวเลขหลักทศนิยม C_set moisture เป็นโค้ดสำหรับเปลี่ยนค่าความเปียกชื้นของตัวละคร ถ้าอยากเปลี่ยนค่าความเปียกชื้นเป็นเท่าไหร่ก็แทนตรงเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวเลขหลักทศนิยม และโค้ดสุดท้ายในเซตนี้นะคะก็คือ C_set temperature เป็นโค้ดสำหรับเปลี่ยนอุณหภูมิร่างกายของตัวละคร ถ้าอยากเปลี่ยนอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ก็แทนตรง degrees ด้วยตัวเลขอุณหภูมิที่ต้องการเลยค่ะ 4. โค้ดสำเร็จรูปสำหรับคงค่า status สูงสุดของตัวละครเอาไว้ไม่ให้ลดลง ไม่ว่าจะทำอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็ตาม C_maintain health เป็นโค้ดสำหรับคงค่า HP ของตัวละคร ไม่ว่าจะทำให้ HP ลดลงไปเท่าไหร่ มันก็จะเด้งกลับมาเต็มเหมือนเดิมเสมอ C_maintain sanity นะคะสำหรับคงค่าสติสูงสุดของตัวละคร C_maintain hunger สำหรับคงค่าความหิวสูงสุดของตัวละคร C_maintain moisture นะคะสำหรับคงค่าความเปียกชื้นของตัวละครให้อยู่ที่0 point อยู่ตลอดเวลา C_maintain temperature นะคะสำหรับคงอุณหภูมิของตัวละครให้อยู่ที่ 25 องศาตลอดเวลา และโค้ดสุดท้ายในเซตนี้คือ C_maintain all สำหรับคงค่า status ทุกอย่างของตัวละครให้อยู่ในระดับสูงสุด หรือถ้าเราอยากยกเลิกการคงค่า status ทั้งหมดก็เพียงแค่กรอกโค้ด C_cancel maintain task เข้าไปอีกรอบก็เรียบร้อย 5. โค้ดสำหรับปรับเปลี่ยนค่า max status แต่ละค่าของตัวละคร set max health นะคะ เป็นโค้ดสำหรับเปลี่ยนค่า max HP ของตัวละคร โดยให้แทนที่ value ด้วยจำนวน HP ที่เราต้องการ ส่วน sanity set max สำหรับเปลี่ยนค่าสติสูงสุดของตัวละคร โดยให้แทนที่ value ด้วยจำนวนค่าสติที่เราต้องการ และ hunger set max สำหรับเปลี่ยนค่าความหิวสูงสุดของตัวละคร โดยให้แทนที่ value ด้วยจำนวนค่าความหิวที่เราต้องการ 6. โค้ด Damage Multiplier นะคะ เป็นโค้ดสำหรับปรับเปลี่ยนพลังโจมตีของตัวละคร โดยให้แทนที่ value ด้วยจำนวนเท่าของพลังโจมตีที่ต้องการ เช่น ถ้าปรับค่าเป็น 1.5 ก็จะทำให้พลังโจมตีของตัวละครเพิ่มเข้าไปอีก 1.5 เท่าเลยละค่ะ 7 C_make invisible เป็นโค้ดสำเร็จรูปที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเปรียบเสมือนสถานะล่องหนต่อสิ่งมีชีวิตทำให้พวกสัตว์หรือว่า monster เนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเรา หรือว่าไม่เข้ามาทำร้ายเรา ยกเว้นว่าถ้าเราไป aggro มันไว้แล้วเนี่ยอันนี้มันจะยังเล็งเราได้อยู่นะคะ ต้องใช้โค้ดขณะที่ยังไม่ตกเป็นเป้าหมายเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขณะอยู่ในโหมดนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปโจมตีพวกมันได้นะ ไม่งั้นเราเนี่ยจะหลุดจากโหมดล่องหนทันที 8 C_speed mouse เป็นโค้ดสำหรับปรับความเร็วการเคลื่อนที่ของตัวละคร อันนี้เนี่ยถ้าอยากให้ตัวละครวิ่งเร็วขึ้นกี่เท่าก็ใส่ตัวเลขเข้าไปแทนคำว่า multiplier ยิ่งถ้าใส่เยอะมากๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วยิ่งกว่า The Flash ซะอีก 9 C_God Mode อันนี้เป็นหนึ่งในโค้ดยอดนิยมของเกมนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นโค้ดที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเป็นอมตะต่อทุกอย่าง ทั้งเลือด ค่าความหิว ค่าสติจะไม่ลดลงจากปัจจัยใดๆทั้งสิ้น ค่า status อื่นๆ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ในโหมดนี้ ถ้าใช้โค้ดตอนตัวละครตายก็จะเป็นการชุบชีวิตตัวละครแทน แต่พอชุบชีวิตขึ้นมาแล้วเนี่ยจะหายเป็นอมตะ เราจะต้องกรอกโค้ดใหม่อีกครั้ง ถ้าต้องการยกเลิกโค้ดเนี่ยก็แค่กรอกโค้ดใหม่อีกรอบ 10 C_super God Mode โค้ดนี้เนี่ยจะเหนือชั้นไปกว่า God Mode แบบธรรมดาตรงที่ว่า นอกจากจะทำให้ค่า status ปัจจุบันไม่ลดลงแล้ว ก็ยังทำให้ค่า status ทุกอย่างกลับมาเต็มอีกครั้งด้วย ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เหมือนกับโค้ด C_God Mode ก็คือใช้ชุบชีวิตตัวละครได้ แล้วก็ถ้าอยากยกเลิกโค้ดก็ให้กรอกโค้ดใหม่อีกรอบ 11 C_free crafting แล้วก็give all recipes โค้ดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น the must ของคนเล่นโค้ดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมีคนถามถึงโค้ดเสกของไม่จำกัดกันเข้ามาเยอะมากๆ โค้ดนี้เนี่ยเป็นการเปิด Creative Mode ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถ craft ของในแถบด้านซ้ายได้ทุกอย่างโดยไม่จำกัดจำนวน และก็ไม่ต้องใช้วัตถุดิบด้วย ไม่ว่าเราจะปลดล็อกสูตร craft แล้วหรือไม่ก็ตาม แล้วก็ถ้าอยากปิด Creative Mode เนี่ยก็แค่กรอกโค้ดอีกรอบเหมือนกัน 12 C_go next อันนี้เนี่ยเป็นโค้ดที่เหมาะสำหรับสายขี้เกียจเดินหาอะไรบางอย่างมากๆ เพียงแค่เราแทนที่ prefab ด้วยโค้ดของไอเทม วัตถุ หรือว่าสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามแต่ก็จะเป็นการพาเราวาร์ปไปยังสิ่งนั้นที่ใกล้ที่สุดทันที 13 Under Mouse Remove เป็นโค้ดสำหรับลบไอเทม สิ่งมีชีวิตหรือว่าวัตถุอะไรก็ตามที่เมาส์ชี้อยู่ แต่เอาจริงๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำโค้ดนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าโรสเนี่ยเคยใช้ตอนทำคลิป คือมันทำเกม hang หลายรอบมาก แถมหลายอย่างเนี่ยก็ลบไม่ได้ด้วยจนสุดท้ายเนี่ยเผาแม่งไปเลยง่ายกว่า ขี้เกียจเข้าออกเกมหลายรอบ 14 Prefab Remove โค้ดนี้เนี่ยโรสเรียกง่ายๆว่าโค้ดธานอสดีดนิ้วแล้วกัน มีคอนเซปต์คล้ายๆกับโค้ดที่แล้วแต่ว่ายิ่งใหญ่กว่ามาก เพราะว่าถ้าเราเนี่ยแทนที่ prefab ด้วยโค้ดของไอเทม วัตถุหรือว่าสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะเป็นการลบสิ่งนั้นไปหมดเลยทั้งเซิร์ฟเวอร์ เช่น ถ้าเราเกลียดขี้หน้ากบไม่อยากเห็นหน้ามันในเซิร์ฟเวอร์อีกต่อไปเนี่ยก็จัดการเอาโค้ด frog ไปใส่แทนที่ prefab พอกด enter ปุ๊บเนี่ยกบทั้งเซิร์ฟเวอร์ก็จะหายไปประหนึ่งโดนดีดนิ้วเลยละค่ะ แต่ถ้าอยากจะให้มันหายไปแบบถาวรนะ จะต้อง delete บ่อ spawn กบไปทั้งเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ ไม่งั้นถ้าลบแค่ตัวกบเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันก็จะ spawn ใหม่ออกมาอยู่ดี 15 Map Explorer Review Area เป็นโค้ดเปิดเผยแผนที่ทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์สำหรับสายขี้เกียจเดินเปิด map อันนี้เฉพาะสำหรับ host เท่านั้นนะ โดยลูก host เนี่ยจะเห็นแผนที่ที่ถูกเปิดทั้งหมดด้วย ความจริงเนี่ยมีโค้ดเปิดแผนที่สำหรับลูก host ด้วย เพื่อนๆสามารถเลื่อนเช็คได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะ 16 Push Event นะคะ เป็นโค้ดสำเร็จรูปสำหรับข้ามไปยังตอนเช้าของวันถัดไปแบบไม่มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ตามเวลาที่ผ่านไป 17 C_skip โค้ดสำเร็จรูปสำหรับข้ามวันแบบสามารถกำหนดจำนวนวันได้ พร้อมกับอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ตามเวลาที่ผ่านไปด้วย โดยให้แทนค่า num ด้วยจำนวนวันที่ต้องการข้าม 18 Clock on Update เป็นโค้ดสำหรับ skip วันโดยเลือกจำนวนวันที่ต้องการข้ามได้ แต่จะไม่เป็นการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ตามวันเวลาที่ผ่านไป ให้เราแทนที่เครื่องหมาย x นะคะ ด้วยจำนวนวันที่ต้องการข้าม 19 Long Update เป็นโค้ดสำหรับ skip เวลาแบบละเอียดพร้อมกับอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ภายในเวลาเดียวกัน ปกติแล้วเนี่ย1วันในเกมจะแบ่งออกเป็น 16 ส่วนเหมือนกับเค้ก ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยจะแบ่งย่อยออกเป็นส่วนละ 30 ช่วง เพราะฉะนั้นเวลา 1 วันจะเท่ากับ 480 ช่วงนั่นเอง ถ้าเราแทนที่ x ด้วย 480 ก็จะเป็นการ skip เวลาไป 1 วันเต็ม 20 C_speed up เป็นโค้ดสำหรับเร่งสถานการณ์ต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ให้เกิดแล้วก็ผ่านไปเร็วมากขึ้น แต่ต้องระวังว่าตัวละครไม่ได้เร็วขึ้นตามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอพวกสัตว์หรือว่า monster ดุร้ายรุมเนี่ยน่าจะตายชัวร์100% 21 โค้ดสำหรับเปลี่ยนฤดูกาลประกอบด้วย Push Event Autumn สำหรับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็นฤดูใบไม้ร่วง Push Event Winter สำหรับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็นฤดูหนาว Push Event Spring สำหรับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็นฤดูใบไม้ผลิ และ Push Event Summer สำหรับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็นฤดูร้อน 22 โค้ดสำหรับปรับเปลี่ยนเหตุการณ์ฝนตก ฟ้าผ่า แล้วก็อุกกาบาตตก ประกอบด้วย Push Event Force Precipitation สำหรับทำให้ฝนตก Push Event Force Precipitation False สำหรับทำให้ฝนหยุดตก Push Event Send Lightning Strike สำหรับทำให้ฟ้าผ่าลงมาตรงจุดที่เมาส์ชี้อยู่ และสุดท้ายในเซตนี้นะคะคือ C_spawn Shadow Meteor สำหรับทำให้อุกกาบาตตกลงมาตรงจุดที่เมาส์ชี้อยู่ 23 C_reset เป็นโค้ดสำหรับ reload server ใหม่ไปยังจุดที่ world ถูกเซฟล่าสุด 24 C_regenerate world เป็นโค้ดสำหรับ reset server ใหม่ พูดง่ายๆก็คือเป็นการเริ่มต้นใหม่หมดในโลกที่ถูกสุ่มขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนั่นแหละ 25 C_save เป็นโค้ดสำหรับบังคับให้เกมเซฟเซิร์ฟเวอร์ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงช่วงเวลาเซฟเกมที่กำหนดไว้ 26 C_shutdown เป็นโค้ดสำหรับปิดเซิร์ฟเวอร์กลางคัน โดยระบบเนี่ยจะทำการเซฟเซิร์ฟเวอร์ก่อนปิดตัวให้เองโดยอัตโนมัติ 27 C_rollback เป็นโค้ดสำหรับ rollback server ที่สามารถเลือกได้ว่าจะ rollback ไปยังกี่เซฟก่อนหน้านี้ โดยแทนที่ตรงเขาด้วยตัวเลขของเซฟที่ต้องการให้ย้อนกลับไป 28 Inventory Drop Everything เป็นโค้ดสำหรับ drop ไอเทมในตัวทั้งหมดลงบนพื้น ส่วน 2 โค้ดสุดท้ายนี้เนี่ยแถมให้สำหรับแฟนเกมภาคเล่นคนเดียวด้วยนิดนึง คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ใช้กันบ่อยนะคะสำหรับสายขี้เบื่อ 29 C_despawn อันนี้เนี่ยเป็นโค้ดสำหรับเปลี่ยนตัวละครในภาค Don't Starve Together แต่สำหรับภาคเล่นคนเดียวเนี่ยจะใช้โค้ด prefab character โดยชื่อตัวละครที่เขียนลงไปแทนเนี่ยจะต้องเป็น code name ในเกม เพราะฉะนั้นเช่น ถ้าอยากเปลี่ยนเป็น Maxwell จะต้องใช้โค้ด Waxwell แทนเป็นต้น แต่พอใช้โค้ดปุ๊บเนี่ยจะต้องเข้าออกเกมใหม่ครั้งหนึ่งก่อน ระบบถึงจะเปลี่ยนตัวละครให้เรานะ 30 Profile Unlock Everything เป็นโค้ดสำหรับปลดล็อกทุกตัวละครในภาคเล่นคนเดียวสำหรับสายรีบอยากลองเล่นทุกตัวละครเลยตั้งแต่แรกไม่ต้องมานั่งไล่ปลดล็อกทีละตัวละคร คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะความจริงเนี่ยยังมีโค้ดอีกเยอะมากๆเลย แต่จะให้มานั่งไล่แนะนำทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ไหว ก็เลยคัดมาแค่บางโค้ดที่หลายคนน่าจะมีโอกาสได้ใช้ ยังไงโรสเนี่ยจะลงลิงก์หน้าเว็บไซต์รวมโค้ดเอาไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆไปนั่งไล่ดูเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะคะ ว่ามีอันไหนอยากใช้บ้างแล้วที่สำคัญก็คือทุกครั้งที่เข้าออกเกมใหม่เนี่ยจะต้องกดใช้โค้ดใหม่ตลอดนะคะ เอฟเฟกของโค้ดจะอยู่แค่การล็อกอินเข้าเกมครั้งนั้นเท่านั้น ไม่ได้ติดอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตลอดไป อีกอย่างคือการใช้งานโค้ดเนี่ยจะมีอยู่ 2 โหมด ก็คือโหมด Local กับ Remote ที่สลับโหมดการใช้งานได้ผ่านการกด Control ขณะอยู่ในหน้าแท็บ Command Console ซึ่งการใช้งานโค้ดในโหมดไหนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราเป็น host ของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า บางโค้ดเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้งานผ่านโหมด Local แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะต้องใช้งานผ่านโหมด Remote ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใช้โค้ดไหนแล้วมันไม่เกิดผลอะไรก็ลองสลับโหมดการใช้โค้ดดูนะคะ เผื่อว่าเราอาจจะใช้งานผิดโหมดอยู่ แล้วสุดท้ายก็คือถ้าเราใช้โค้ดซ้ำๆหลายรอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานั่งก๊อปวางก๊อปวางซ้ำๆนะคะ เราสามารถกดให้มันโชว์โค้ดย้อนหลังที่เราเคยใช้ได้โดยการกดปุ่มลูกศรขึ้นบนคีย์บอร์ด มันก็จะย้อนโค้ดเก่าๆมาให้เรากดใช้ได้ทันที ซึ่งตรงนี้เนี่ยสะดวกมากๆเลยละค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าวันหลังมีอะไรจะเสริมอีกก็จะทำคลิปภาคต่อออกมาแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยสำหรับการติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ